ราศีพฤษภโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการทำอะไรแล้วบังเกิดโชคลาภครับ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะ เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสบดีที่โคจรเดินหน้าหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ ดาวราหูเป็นดาวการงาน ราหูทรงยศด้วยนะ ชาวราศีพฤษภมีโอกาสของการได้ทำงาน มีโอกาสของการมีโชคลาภครับ มีโอกาสของการได้ร่วมทีม คนชักชวนทำอะไรใหม่ๆมีความคิดริเริ่มการลงทุนหรือการทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสของการประสบความสำเร็จครับการเดินทางไกลการแก้ไขปัญหาชาวราศีพฤษภโดดเด่นของหน้าที่การงานที่ทำแล้วมีโชคลาภครับผู้ใหญ่เปิดทางให้รวยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเสาร์รวมกันอยู่ในเรือนการงานการงานมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากการเจรจานำทรัพย์นำเงินนำทองนะครับช่วงนี้รวยเงียบๆนะครับทำอะไรก็ไม่ต้องไปบอกใครมากเพราะว่า ดาววินาศอยู่ในเรือนการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในบางสิ่งบางอย่างนอกนั้นโดดเด่นมีโชคลาภเป็นปีที่ดีของชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเงินและโชคลาภครับพิมพ์สาธุรับคำทำนายขอให้ชาวราศีพฤษภรวยครับ